ก็อันนี้เขากำลังแข่งอยู่เป็นลีกเด็ก ถ่ายจุดข้างสนามเลยเนี่ย ก็สนุกดีเหมือนกัน กีฬานี้น่าจะลองให้กัดเล่นดู ชุดมันก็เท่ดี Run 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 วิ่งไปวิ่งไป เบสแรกหยุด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 เบส โอเค สีแดงได้1เบส โอ้โห แซฟก่อน เมื่อกี้ตัวสีแดงจะวิ่งกินแดน คือเบสบอลเนี่ยเขาก็จะ ปาไปให้ตี พอตีถ้าตีได้เนี่ยตัวคนตีกับทีมสีแดงก็จะเป็นคนวิ่งเขาจะสลับกันเล่น เขากลัวสีแดงจะขโมยอีกแล้ว งั้นไอ้นี้ก็คือปาโยนลูกกันแหละ แล้วก็เขาจะมี4เบส เบสแรกเบส1เบส2เบส3เบส4ถ้าวิ่งครบก็จะได้1แต้ม คะแนน ยังไม่ขึ้นหน้าจอเลย ไปแล้ว โอ้ สีแดงได้2แล้ว ได้เบสที่2แล้ว คือ ตีไม่ได้แต่วิ่งขโมย สไตร์2แล้ว รอบสุดท้าย ถ้าเขาจะมีโอกาสตี3ครั้ง ถ้าตีไม่ได้ ก็จะถือว่าคนนั้นก็ฟาวไป เห็นปะตัวสีแดงเริ่มวิ่งแล้ว เริ่มวิ่งแล้ว ไอคนปานี่ก็คิดว่าฉันจะปาอย่างเงี้ยโยนว่ากลัว คือ ถ้าคนถือลูกมาแตะสีแดงไอ้ตรงเบสเนี่ย ก็จะออกเหมือนกัน ทีนี้ เขาจะวิ่งตอนไหนก็ได้นะ คือไอ้ตัวเนี้ยกำลังจะปา แต่ตัวที่เบสเนี่ยก็กำลังจะ ขโมย ไปละ สีแดงออกไปละ ตัวเบสวิ่งจะกินละ เอายังไงวะ กูจะปาหรือจะรับดีเนี่ย ปาละ โอ้ that's fall ก็คือตีปาไม่เข้าจุด fall ได้4ครั้ง ก็จะเป็น1ก็จะออกเหมือนกัน โอเค วิ่งเลย ไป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  go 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 แซบแซบเบสแรก ทันไหมเนี่ย โอ้ ไม่ทันแล้วครับ คนแรกวิ่งไม่ทัน ไอ้คนที่3นี่กำลังจะกินได้คะแนนแต้มหนึ่งละ ดูซิว่าจะเข้าท่าหรือเปล่า โป๊ะไปแล้วครับกินแล้วสีแดงเว้ย1แต้มแล้วคนที่2ซับเบส ได้ไหมเนี่ย ได้ยังจะสีแดงยังเล่นต่อได้ไปแล้วแต้มหนึ่งทำไมคะแนนไม่ขึ้นเลย ก็พ่อแม่เขาก็จะดูอยู่รอบๆรถเนี่ยก็จะจอดเต็มเลยเนี่ยอันนี้คือป้ายคะแนนเดี๋ยวซูมให้ดู ก็จะมีทีมเหย้าทีมเยือน Home and Guest โอ้ตีโดนครับฟาว ตีฟาว ตีแล้วฉลับไปข้างหลัง เกมนี้เป็นเกมที่แบบโค้ชมีผลเยอะพอสมควรว่าจะเลือกใครตีก่อนตีหลัง เพราะว่ามันจะสลับกันเล่น อันนี้ก็เปลี่ยนตัว ออกฟาวอีกแล้ว ไปวิ่ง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  run เสร็จโดน ครบแล้วเขาก็เปลี่ยนแดนนะครับก็คือออก3คนทีนี้เป็นตาสีน้ำเงินจะเป็นคนตีละ เนี่ยทางโค้ชเขาก็จะเรียกไปคุยก่อนว่าจะเอาใคร แค่นี้แหละ เบสบอลครับเป็นกีฬาเด็กๆที่นี่คนหนึ่ง